เขาบอกว่าเขาให้ส่วนของเส้นตรง 5 เส้นเนาะ 1 2 3 4 5 5 เส้นนี้นะ แล้วก็ให้มุมมาเรียบร้อยเลย ถามว่าข้อความใดถูกต้อง ข้อความใดถูกต้องในที่นี้เนี่ย เด็กๆต้องจำสมบัติเส้นขนานได้ว่ามันจะมีสมบัติที่ใช้บ่อยว่ามันขนานกันคือสมบัติมุมแย้ง รู้จักมุมแย้งปะ การดูว่าขนานหรือไม่ขนาน 2 เส้นขนานกัน หนึ่งเลยที่เราต้องรู้จักก็คือสมบัติมุมแย้ง ถ้าใครอันนี้ครูน้ำนอกเรื่องนิดนึง ครูน้ำทำคลิปที่เป็น EP เดี๋ยวคลิปหนึ่งที่เป็นเรื่องสมบัติของเส้นขนาน 5 สมบัติ แล้วก็อยากให้เด็กๆมีเวลาลองไปทวนดูคลิปนั้นมีประโยชน์มาก เพราะว่าเราจะไม่ต้องมาท่องข้อความว่าเป็นมุมแย้ง มุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเลยเนี่ย ชื่อมันยาวมากแล้วเด็กก็จำไม่ได้ เชื่อว่าจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูน้ำทำคลิปออกมาให้จำมุมแย้งเป็นตัวอักษรก็คือ Z shape เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างการใช้นะ จำว่ามุมแย้งคือ Z shape เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราลาก Z shape เราได้มุมตรงจักระแลตัว Z พูดคำๆคือจักระแลตัว Z ตรงจักระแลมันมุมกลางเท่ากันเนี่ย มันจะขนานกันทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยครูน้ำเล็งเห็นแล้วว่ามันมีอยู่เส้นหนึ่ง ที่ลากเป็นตัว Z แล้วจักระแลมันกลางเท่ากัน ต้องมองข้ามสเต็ปนิดนึง จักระแลตัว Z กลางเท่ากัน พูดแล้วจักจี้นิดนึง แต่มันช่วยได้นะ จริงๆ เนี่ย มันได้ตัว Z เห็นไหม แล้วมุมมันเท่ากัน ปรากฏว่า เฮ้ย แสดงว่าไอ้เส้นจอฉอกับปอผอเนี่ย มันขนานกันแน่ๆเลย เพราะมันมีมุมแย้งเท่ากับ 45 เหมือนกัน โอเคเปล่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะได้ข้อความที่ 3 ค่ะ เส้นจอฉอกับปอผอขนานกัน ถ้าใครอยากได้มุมหรือตัวอักษรอื่นหรือสมบัติอื่นเพิ่ม แนะนำให้ไปดู episode เรื่องเส้นขนาน โอเคไหม ยังมีอยู่ในหน้าเพจ ส่วนมุมอื่นเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันจะมีข้อความที่ถูกแค่ข้อเดียว โอเคนะ